ดีแล้วหนึ่งอย่างอาบน้ำเองถือว่าเป็นความดีแล้วนะคะ ลงนั่งบน นี้บอกลงลง เตี้ยอยู่แล้วนี่เอาลง
คุณครูจะจับทำไม
นั่งให้ดีค่ะนั่งให้ดี เขียนสวยๆเพราะที่นี่ฝึกการเขียนพูดอ่านเขียนฟังพูด
พี่เขาเป็นลูกครึ่งเหรอ
ใช่พี่ก็เป็นลูกครึ่งเราอยากเป็นบ้างเหรอลูกครึ่งอะไรเนี่ยจีนไงลูกครึ่งจีน
ไม่เป็น
เขียนสวยๆอ่ะเดี๋ยวน้องเสร็จหลังอีกอ่ะเขียนดู
เห็นพี่เขา เขียนว่าอะไรดีอะ
ความดีที่หนูทำเอาเลยหัวข้อมาความดีที่หนูทำ จะมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้นะคะ
หนึ่งอย่างก็ทำไม่เป็นแล้ว
เออเห็นไหมเพราะว่าครูเชื่อว่าความดีเนี่ยเราทำได้ไม่จำกัดเลย ทำอะไรได้บ้างคะ ทำได้อยู่แล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
คิดก่อนแหละ
นี่เป็นความดีแล้วเห็นไหมผู้ชายกวาดขยะคุณครู
เอ้า คือใช่กวาดขยะเมื่อเช้า
เนาะ
แม่บอกว่า
เอาที่เราทำจริงๆนะ
ไม่ตอนนั้นแม่บอกว่าตอนนั้นบอกมาว่ามาทำเรียนมาบอกว่าไปกวาดขยะ
มีข้อแลกเปลี่ยนดีมากอ่ะ มากกว่าหนึ่งอย่างได้นะคะแล้วเดี๋ยวเอาออกมาพูดให้คุณครูฟังหน่อยนะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ชูขึ้น อ่าน
ไม่ได้แบบนั้นไม่เป็นการพัฒนาเลยน้องเก่งกว่านั้นอีกครูเชื่อว่าน้องทำได้มาเลย